โอ้โห เร็วมากเลยนะ มาเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้เป็นแบบนี้เลย สีก็มาแล้ว หลังคาก็มาแล้ว โอ้ มีที่ยูโฟมกันร้อนด้วย มีลายด้วยเนาะ
มีลายลายไม้ค่ะ
สวยมาก โอ้โห เหล็กก็ทาสีเรียบร้อย สี กันสนิม
กระเบื้องแล้ว
โอ้ เสา ติดกระเบื้องเรียบร้อย งานเร็วมากเลย
นั่นแหละ
ประตูก็ใส่แล้วเนาะ โอ้โห เอฟ ซี มะม่วงอะไรเนี่ย
มะม่วงสามฤดูออกลูกทั้งปี
มะม่วงสามฤดูออกลูกทั้งปี โอ้โห ดกมาก จนต้นจะหักเลย กินสุกก็ได้ใช่ไหมคะพี่น้องน้อย
สุกอร่อยมาก
โอ้โห ทำงานเร็วมาก สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก โอ้โห วันนี้ได้เป็นบุญตาที่ได้มาชม
สวัสดีค่ะ
สวนดาวเรือง
เอฟซีแม่ออฟ พาชมสวนดาวเรืองน้อยๆค่ะสวนน้อย
โอ้โห ดอกบานสะพรั่งเลยนะคะเนี่ย
ๆค่ะ เพราะเมื่อวานก็เก็บไปสองพันกว่าดอกอะค่ะ
โอ้โห
เก็บเก็บวันเว้นวันวันเว้นวันเก็บร้อยแปดร้อยดอกบ้าง
วันเว้นวันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เก็บไหมนี่
เก็บค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเก็บกับพี่นกน้อยนะพ่อ เก็บดาวเรืองว่าดอกขนาดไหนพอเก็บ ขายเป็นดอกเหรอคะพี่สาว
เป็นดอกค่ะ
ยัง
ยังค่ะ
ต้องบานๆหน่อย ใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆ
ใหญ่ใหญ่เก็บไปเกือบหมดแล้วค่ะเมื่อวานนี้
โอ้โห มีสองสีเนาะ งามมาก
สีเหลืองสีส้ม ดอกน้อยก็สี่สิบตังค์ดอกใหญ่ก็บาทหนึ่ง
โอ้ ค่ะ อุ้ยข้าวนั่นก็ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้มี
พริกมะเขือ
ทานตะวันด้วย พริกมะเขือ
<laughs>
นี่งามมากทุกคน ดาวเรืองนะคะนี่ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อือหือ กลิ่นหอมฟุ้งเลย มีสี ส้มด้วยนะคะ อมเหลือง เหลืองทอง เหลืองอ่อน อุ้ยข้าวงามมากเลยเนาะ
หลานชายเขาทำ
อันนั้นต้น
นะคะ
ต้นอะไรนะที่เห็นพี่สาวถ่ายอยู่ชมพู
อ๋อ
ชมพูอ่อนแล้วก็
ชมพูอ่อนชมพูเข้ม
โอ
เป็นยี่โถ
้ กำลังงามดอกแค่ออกดอกแล้ว อือหือ
น้ำข้าวอุดมสมบูรณ์
เนี่ยคลองอีโอ่งอยู่นะ แล้วก็สวนเราเนี่ยที่ตรงบ้านตรงนั้นน่ะที่สวนสี่สิบกว่าไร่ก็อยู่ตรงข้ามเนี่ย
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่
กระท่อมที่เรามองเห็นบ่
อยู่ตรงข้ามอ่ะ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ตรงข้ามไปอีกเนาะ โอ
ห้ลังกระท่อมมาเข้าไปเนี่ยป่า
ใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้กัน
ปิดรั้วไว้เรียบร้อยด้านหลัง ป้าดข้าวงามมากเลย ทุ่งนาข้าวนี่ถือว่าสวยมากแล้วข้าว
หน้าหวาน
ข้าวนาหวานแถวนี้จะเป็นข้าวนา
หญ้าก็ดกดกเนาะนี่คิดถึงสามสาวเลยเห็นหญ้าดกนี่
เกี่ยวมัดขึ้นรถทัวร์กลับ
โอ้โหติดลูกแล้ว
ดกมาก
ดกมากเลยนะคะนี่
พริกหยวก
พริกหยวกลูกโตๆเลย
นี่ข้างนี้ก็เยอะ
โอ้โหดก อันนั้นก็เต็มต้นแล้ว สุดยอดเลย
อันนี้จะหลังนี้จะทุบทิ้ง
โอ้หลังนี้เหรอคะ
ค่ะเพราะจะทำถนนมาเนี่ย
โอ้พามานี่
ทำหมู่บ้านใช่ค่ะ
โอ
ถนนกว้าง้สิบเมตรอันนี้ก็ทุบทิ้งแล้วก็เลี้ยวไปนี่เป็นแนวถนนอันนี้ก็เป็นบ้านเรียงไป
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็จะถมดินเข้าไปในป่า
บ้านอีกแล้วเตรียมตัวนะคะจอง
<laughs> มีคนจองแล้วค่ะ
โอ้โห
นั่นแหละเข้ารถขาวๆจอดอะ
มีคนจองแล้วโอ้สุดยอดเลย มีคนจองไว้เรียบร้อยแล้ว
บอกยังไม่สร้างนะบอกไม่สร้างหนูก็จองไว้ก่อน
โอ
บอกเดี๋ยวอาทิตย์ห้น้าหนูจะมาวางมัดจำกลัวไม่ได้
ดีใจด้วย มีแต่คนจองไว้หมดแล้วนะคะกลัวจะไม่ได้ มีถนนตัดผ่านด้วย
<laughs> ถนนสิบเมตร
สะดวกมากเลยนะพ่อนิ่ม
ถนนคอนกรีตกว้างสิบเมตร
อือหื
รถของ
อ
หลังนี้ทุบทิ้งเนี่ย
กัน
ทุบทิ้ง ทำทางเข้ามา
ค่ะ
สวยที่
สวยมากโอ้ยนี่เพื่อนปลูกแบบใส่น้ำบ่อันนี้
ทดลอง
<laughs> แตกอยู่นะนี่ โอ้สวยสวย มีน้ำ
เออ
เวลาเราให้ปุ๋ยก็ใส่น้ำนี่แหละเนาะ
<laughs> ค่ะเป็นปุ๋ย เอ บี
อืม สวยสวยใบใหญ่มากเท่า
มะละกอ
กว่าฝ่ามืออันนี้มะละกออะไรคะ
ก็ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ ขยันเพาะไปเรื่อยๆนะคะ
นี่กล้วยไข่
กล้วยไข่ก็สวย
เป็นของเก่าเขาหมดพื้น ฝั่งนี้เรามาเทใหม่
อ๋อ
อันนี้ของเก่าเขาแต่ว่าเรามาทาสีใหม่ เรือนมังกรไม่เจอ
นี่นะคะ มาดูเรือนน้องมังกรมิเกลโอ้ สวยๆอุ้ยกว้างขวางมากเลย
ทาสีใหม่ เดิมเดิมอันนี้ห้องนี้ไม่มีเลยค่ะ เดิมมีห้องเดียว
อ๋อ เดิมมีห้องเดียวเนาะ
ห้องเดียวที่เขามาบุผนัง เป็นเป็นไม้ฝาผุนอกใน
อ๋อค่ะ
เขาก็ทำเพิ่มอีกห้องหลังนี้จะทำได้สี่ห้องนอน
โอ้โห
นะคะ เตรียมเจาะแอร์
โอ้ยกว้างมาก โอ้โห เตรียมติดแอร์ไว้แล้ว
เตรียมเจาะแอร์
จะยกออกไปข้างนอก
ใครจะเอาไปก็เอาไปถามรุดอ่ะจะใครจะเอาไปใช้
ถามแล้วพี่รุธเขาจะเอาไปในไร่
เออเอาไปยกให้เขาไป นี่ในครัว
โอ้ ห้องครัวก็มี
ห้องครัวเนี่ยน้องออฟจะต้องมาตำส้มตำนี่
ค่ะ นี่ ที่ตำส้มตำของเรานะคะ
<laughs>
โอ้โห สวยมากเลย มองออกไปก็มี
นี่สวน
ทุ่งนา มีสวน ต่อไปก็มีถนนรถผ่านอีก โอ้โห สุดยอดเลย นี่นะคะ ป๊าด กว้างมาก กว้างมาก ทั้งกว้างทั้งสวย
ถ้าเราจะทำห้องเราก็ทำนี้เพิ่มได้อีกห้อง
อ๋อค่ะ
ทำห้องน้ำเพิ่มอีกห้องนึง อันนี้เราเอาเร่งด่วนแล้วก็กุ ที่พี่บอกที่พี่บอกน้องสาวไว้อะ
อ๋อ
ว่าให้กุ
ค่ะ
ให้กุอย่างนี้นอก
อืม
เอาเหล็กแล้วก็กุนอกใน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วไปดูสิพ่อ
ค่ะ
ก็อยากรู้
ใช่วันไวค่ะทำงานสองวันจบ
อ๋อ
ก็กุนอกใน
ทำเป็นที่กั้นห้อง
ค่ะ
อืม นอกใน นี่ ป๊าด กว้างมากห้อง
ก็เราก็ทำอยู่ข้างในสักสองห้อง
เนี่ยแล้วก็กั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเหล็กทำเป็นโครงค่ะแล้วก็ยิง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเป็นของเขาเรียกว่า เอ่อสมาร์ทบอร์ด ลายเสี้ยนล่องวีแผ่นละ
อืม
เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบแผ่นละสามร้อยกว่าบาท
อ๋อ ค่ะ
มันมันมันไวเพราะว่าถ้าเราก่ออีกกว่าจะจับเฟี้ยมกว่าจะฉาบกว่าจะอะไรแต่นี้สองวันจบเลย
โอ้ เร็วมาก
ได้ได้ห้อง
นี่นะคะ ขนาดครัวแบบยาวเลยนะคะป๊าด
เคาน์เตอร์ครัวสาม
เดี๋ยวก็มีฉลองน้องเมย์บอก
ทำเคาน์เตอร์ครัวยาวหกเมตร
<laughs> ป๊าด
ก็ทำครัวไปก็เห็นสวนหลังบ้าน อันนี้มีลิ้นชักค่ะ
วิวสวย วิวสวยมาก
ลิ้นชักเก็บของ เก็บมีดเก็บช้อนเก็บอะไร
โอ้ สุดยอด
ตำส้มตำตรงนี้แม่ ทำร้าน
ได้ได้
ทำร้านส้มตำใหญ่เลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีชุมชนมาเต็มหมดเลย <laughs> ส้มตำลั่นทุ่งบ่พ่อนิ่ม
ตำบ้านทุ่ง อร่อยบ้านทุ่ง พี่นาอย่าเพิ่งขึ้นหนูออกแป๊บนึง
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ตอนแรกประตู